สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ๋อม สกาวใจถูกลอตเตอรี่ห้าใบเจ้าพ่อจอมทัพให้โชคแม่อ๋อม สกาวใจอีกแล้วกับรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายห้าตัวห้าใบเบาๆงานนี้ทำเอาแม่ยิ้มกว้างโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกลงอินสตาแกรมแถมยังมีรางวัลที่เฉียดถูกไปอีกอย่างรางวัลที่ห้าที่ผิดไปแค่ตัวเดียวโดยเจ้าตัวระบุข้อความว่ากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดงานนี้ไม่จุงเจ้าพ่อจอมทัพมาน้อยแต่มานะเลขท้ายสองตัวห้าใบเบาๆแต่เฉียดเลขสามตัวสลับที่ชุดสี่ใบกับรางวัลที่ห้าชุดสามใบผิดไปตัวเดียวทั้งสองชุดซื้อในกองสลาก plus ไม่งั้นตอนนี้เขาโอนเงินยอดเต็มมาให้ละเจ็บใจงวดหน้าเจอกันเลื่อนดูรูป at sign กองสลาก plus at sign จอมทัพ underscore ไอเฟล at sign จอมทัพ smile at sign รถดำสิบห้าแฮชแท็กกองสลาก plus อ๋ออแม่ไลฟ์เมื่อตอนกลางวันมีคนเอาเลขที่แม่เล่นเกมไปแปลงถูกเอกชนด้วยนะและได้มีคอมเมนต์เข้ามาแสดงความยินดีกับแม่อ๋อมถึงขนาดบอกอยากเอาผ้าสามสีไปผูกให้จอมทัพเลยทีเดียวอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับสาวอ๋อมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ